ความคืบหน้าล่าสุดค่ะในคดีของสีกากอล์ฟที่หลายคนเนี่ยกำลังให้ความสนใจอะค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ สิบหก กรกฎาคม ทางด้านพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ค่ะซึ่งเป็นผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบได้ออกมาเปิดเผยค่ะถึงความคืบหน้าในคดีอื้อฉาวนี้ที่กำลังเป็นประเด็นที่สนใจของประชาชนค่ะซึ่งเกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟคนดังค่ะที่เป็นนารีพิฆาตวงการสงฆ์โดยระบุว่าจากการสอบปากคำของสีกากอล์ฟตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาสีกากอล์ฟค่ะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีและในการให้การในลักษณะที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นอย่างมากโดยไม่มีการปิดบังข้อมูลที่จำเป็นต่อการสืบสวนสอบสวนเลยแม้แต่น้อยทั้งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยเตรียมนำตัวสีกากอล์ฟค่ะไปขออำนาจศาลแล้วก็ฝากขังด้วยณศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางซึ่งถือเป็นการยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกในกระบวนการดำเนินคดีนี้โดยขณะนี้ค่ะพนักงานสอบสวนของกองบังคับการปปปก็ได้ดำเนินการค่ะเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆเพื่อยื่นประกอบคำร้องต่อศาลแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะและจากข้อมูลที่ได้รับจากการสอบปากคำเบื้องต้นของสีกากอล์ฟค่ะต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยยอมรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาโดยไม่ปฏิเสธใดๆพร้อมทั้งมีการเปิดเผยข้อมูลด้วยค่ะเป็นข้อมูลสำคัญค่ะที่เกี่ยวข้องกับความความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระชั้นผู้ใหญ่จำนวนหลายรูปซึ่งตรงกับกระแสข่าวที่เผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้โดยเฉพาะในประเด็นที่สีกากอล์ฟเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งค่ะกับพระผู้ใหญ่หลายรูปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะแล้วสำหรับแรงจูงใจค่ะที่ต้องบอกว่าทำให้สีกากอล์ฟเนี่ยทำไมค่ะชอบเข้าไปพัวพันกับพระชั้นผู้ใหญ่และก็จะเป็นแต่พระชั้นผู้ใหญ่เท่านั้นโดยเจ้าตัวเนี่ยเคยให้เหตุผลเอาไว้ว่ามีปมในใจจากวัยเด็กเนื่องจากเคยถูกคุณพ่อทอดทิ้งตั้งแต่ยังเล็กทำให้เติบเติบโตมาในครอบครัวที่ขาดความอบอุ่นค่ะส่งผลให้ในช่วงชีวิตที่โตขึ้นเนี่ยก็จะแสวงหาความรักความอบอุ่นแล้วก็ความมั่นคงจากคนที่มีอำนาจหรือมีบทบาททางสังคมซึ่งในกรณีนี้ก็คือพระชั้นผู้ใหญ่ค่ะซึ่งนี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงเลือกคบแต่พระชั้นผู้ใหญ่ค่ะนอกจากนี้ค่ะสีกากอล์ฟค่ะยังเปิดเผยความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระรูปหนึ่งค่ะที่เจ้าตัวเรียกว่าเป็นรักแรกนั่นก็คืออดีตพระเทพวัชรสิทธิเมธีเป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรและเจ้าวาดวัดท่าหลวงโดยระบุว่าค่ะสีกากอล์ฟเนี่ยบอกว่าเริ่มคบหากันตั้งแต่ปี สองห้าห้าหก แล้วก็เลิกกันในปี สองห้า ห้าห้าแปด คบกันมา สอง ปีค่ะ และยอมรับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความรักที่ทำให้ตนเองเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดและช้ำใจมากที่สุดในบรรดาความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เคยมีมากับพระรูปอื่นๆด้วยค่ะหรือเรียกง่ายๆก็คืออกหักนั่นเองค่ะ และในส่วนของการขยายผลด้านการสืบสวนเจ้าหน้าที่ค่ะ ได้ดำเนินการตรวจสอบเส้นทางการเงินของสีกากอล์ฟอย่างละเอียดแล้ว ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็พบว่ามีบัญชีธนาคารที่ใช้ส่วนตัวอยู่จำนวน สอง บัญชีค่ะ ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการโอนเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากทั้งพระชั้นผู้ใหญ่และบุคคลทั่วไป รวมยอดเงินที่ถูกโอนเข้ามาในบัญชีเนี่ยเขาบอกว่าสูงกว่า สามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทเลยค่ะ และจากข้อมูลทางการเงินดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นค่ะถึงพฤติกรรมการใช้จ่ายอย่างไม่ยั้งคิดของสีกากอล์ฟ โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยยังพบหลักฐานค่ะว่าสีกากอล์ฟค่ะมีพฤติกรรมใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเกินตัวมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งเสื้อผ้าหรือการช้อปปิ้งของใช้แบรนด์เนมจากห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาบอกว่าพบตรวจสอบเนี่ยพบว่าในวันเดียวค่ะจ่ายไป สาม ล้านบาทค่ะ และยังมีการเล่นพนันออนไลน์ครั้งละไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทด้วย โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบทางการเงินในระยะยาวค่ะ จนในที่สุดเนี่ยเงินจำนวนมหาศาลที่เคยได้รับมาค่ะของสีกากอล์ฟต้องบอกว่าในปัจจุบันค่ะในบัญชีเนี่ยเหลือเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ และล่าสุดค่ะเกี่ยวกับทางด้านสีกากอล์ฟเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคมตำรวจค่ะได้คุมตัวสีกากอล์ฟไปฝากขังศาลซึ่งมีสีหน้าเคร่งเครียดและก็ไม่ตอบคำถามสื่อด้วยค่ะและไม่ตอบคำถามสื่อด้วยค่ะโดยวันนี้ค่ะเวลา เก้านาฬิกาที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะซึ่งเป็นสถานที่คุมขังของสีกากอล์ฟตำรวจได้สั่งอาหารให้สีกากอล์ฟเป็นข้าวผัดพริกแกงหมูชิ้นใส่ถั่วฝักยาวพร้อมน้ำดื่มค่ะซึ่งสีกากอล์ฟเนี่ยต้องบอกว่าสีหน้าของเขาค่ะยังคงเครียดแล้วก็วิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัดเมื่อตำรวจค่ะนำอาหารไปให้ก็มีสีหน้าที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่แต่ก็ยอมรับประทานอาหารตามปกติค่ะโดยเบื้องต้นค่ะตำรวจก็แจ้งว่ายังไม่พบว่ามีญาติเดินทางมาเยี่ยมในวันนี้ค่ะโดยระหว่างที่ถูกควบคุมตัวค่ะสีกากอล์ฟเนี่ยต้องบอกว่ามีสีหน้าเครียดสุดๆค่ะคิ้วขมวดซึ่งสื่อมวลชนเองก็พยายามสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะว่าสีกากอล์ฟเนี่ยอยากจะชี้แจงหรืออยากจะตอบอะไรหรือสำนึกกับสิ่งที่ทำไปหรือไม่อยากจะขอโทษอะไรไหม แต่สีกากอล์ฟเองค่ะไม่ตอบคำถามใดๆค่ะเพียงแค่ยกมือไหว้แล้วก็ขอโทษเท่านั้นค่ะก่อนจะถูกนำตัวค่ะเดินขึ้นรถเพื่อไปฝากขังในเบื้องต้นค่ะเรื่องนี้ค่ะสีกากอล์ฟเนี่ยพนักงานสอบสวนเองค่ะต้องบอกว่าคัดค้านการประกันตัวท้ายคำร้องเพราะเกรงว่าผู้ต้องหาค่ะจะหลบหนีรวมทั้งยังเชื่อมโยงกับคดีอื่นๆที่น่าจะมีผู้เสียหายค่ะจำนวนมากและมูลค่าความเสียหายสูงค่ะจึงคัดค้านการประกันตัวในเบื้องต้นค่ะ
ที่ ทำตัวไม่เหมาะสม นะครับ อ่าไปคบกันอย่างผัวเมียนะครับเมียจ๋าผัวขาอะไรพวกนี้นะครับอะไรเนี่ย มันมันดูแล้วมันมันไม่ใช่ นะครับแล้วพุทธก็ดูว่ากฎหมายแล้วมันไม่อาบัติอะไรชิแต่เราเราก็ต้องนำเรียนว่า ทางบกปปปเนี่ยมี อะไรเด็ดๆอยู่เยอะ นะครับแต่เมื่อไปประสานแล้วเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวเราต้องนั่งบนโต๊ะคุยกันก่อนว่าคุณจริงใจขนาดไหน แล้วเราค่อยคุยกัน ตอนนี้เรายังไม่เชื่อมกัน เพราะว่าพระพุทธก็ทำไปอย่าง ผมก็ทำอีกอย่าง วันนี้ถ้าถ้าตำรวจผู้บังคับใช้กฎหมายหรือเจ้าหน้าที่ของปปทปปทปปชเนี่ยไม่เข้ามา มันจะเกิดแรงกระเพื่อมไหม เพราะฉะนั้น คุณคิดว่าตอนนี้มันล้มเหลวเนี่ยในระบบเนี่ย เข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกนี้เจอกันในที่ประชุม เดี๋ยวเราจะจะชี้แจงให้ฟังว่ามันเน่าเฟะอะไรขนาดไหนนะครับ แล้วถามว่า งบประมาณอะไรทั้งหลายการทำงานทั้งหลายทำไมมันหย่อนยาน ทำไมมันไม่เข้มงวด หรือทำไมหรือมันมีผลประโยชน์ร่วมกัน หรือยังไงก็ต้องตอบนะครับเพราะฉะนั้น ผมยืนยันเลยนะครับว่าผมจะจริงจังกับเรื่องนี้เพราะท่านผู้บัญชาการท่านผบตรท่าน ท่านสั่งมานะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่มีไม่มีอ่อนข้อเพราะฉะนั้นวัดไหน ถ้าคิดว่า ผิดเรามีกฎหมายเจ้าที่รัฐมีกฎหมาย นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบเส้นเงินเงินของวัดนะครับหรือกระทำผิดอะไรเราสามารถที่จะดำเนินการเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราดำเนินการแล้วสำนักพุทธก็ไปช่วยไม่ผิดอะไรเลยไม่เอา นะครับสำนักพุทธต้องต้องจริงใจ อะไรที่ไม่เหมาะสมไม่ควรที่จะเป็น พระภิกษุสงฆ์ต่อไปเนี่ย คนเป็นพระเนี่ยมันต้องมีสำนึกในความเป็นพระคุณตัดแล้วซึ่งกิเลสคุณตัดแล้วซึ่ง ซึ่งอ่า อ่าอ่าสตรีสตังอะไรพวกนี้ แต่ไม่รู้ว่า บริหารยังไงทำไม พระ ถึงได้เริ่มมีสตรีสตังขึ้นมาเพราะงั้น คุณยังใช้กฎหมายของคุณยังไม่เต็มที่ทำให้เกิดปัญหานะครับผมผมว่ามันมันไม่ใช่คุณต้องมาคุยกันนะครับ
การมองการมองระหว่างตำรวจกับสำนักพุทธนะตอนนี้เห็นได้ชัดเลยว่าอ่าเป็นคู่ขนานเลยในเรื่องของความผิดวัดประยูรเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ตำรวจมีหลักฐานนะตอนนี้สามารถทำให้พระวัดประยูรสึกได้ไหม
อ่า ผมเอาเอามุมมองกับพวกผมทำงานเนี่ยก็คือก็คือทำเพื่อ อ่าสถาบันพุทธศาสนา ความมั่นคงของประเทศชาตินะครับ อ่าไม่ใช่ไป ผมไม่มีอำนาจที่จะไปไล่พระสึกอะไร เวลาทำงานก็สอบสวนปากคำเสร็จก็ ก็เอารูปให้ท่านดูแล้วท่านก็พิจารณา ผมไม่สามารถที่จะไป โอ้โหดึงจีวร ลงความเห็น นี่คือเรามีหลักฐานเพียงพอแล้วให้ท่านดูท่านก็พิจารณา เป็นรายคนไปบางคนอาจจะยังมองไม่เห็นว่าตำรวจมีอะไรบ้าง ที่จะจะดำเนินการ วันนี้ตำรวจจะเริ่มเข้า วิไลสงฆ์ ของจุฬา วันนี้ตำรวจเข้า วัดพระธาตุ พิษณุโลกเพื่อไปค้นหาเส้นเงิน การทำธุรกรรมของวัด นะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่จริงๆเรามีหลักฐานนะครับอย่างวัดประยูรเนี่ย นะครับ เรา เราบอกเลยว่าส่งทรัพย์สินส่งเงินส่งทอง มาให้กับสีกาคนนี้ เยอะ นะครับ เงิน มาทีเป็นลัง นะมาทีเป็นลัง นะถ้าท่านฟังอยู่ท่านรู้ว่า มาทีเป็นลังแต่ไม่ใช่นับเป็นแบงค์แบงค์แบงค์ยี่สิบร้อยใบอย่างนี้ไม่ใช่นะ มาเหมือนเงินที่ เขาทำบุญ ใส่ ใส่ใส่ตู้เตอร์แล้วขยุ่มมาขยุ่มมาเปิดมาคือเงินเต็มลังไปหมด นะครับเครื่องถวายสังฆทาน จีวงจีวรอะไรพวกนี้นะครับ ทั้งหลาย มาลักษณะนั้นส่งมาตลอด นะครับเยี่ยงผัวเมีย นะเพราะฉะนั้น อย่าคิดว่าเราไม่มีหลักฐานนะครับเราสอบไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดำเนินการเดี๋ยวเราจะไปตรวจเส้นทางการเงินด้วยนะครับของวัดทั้งหมด
แล้วแล้วการที่คนสนิทของวัดประยูรเนี่ยมาติดต่อหรือว่ามาขอบิณฑบาตท่านเนี่ย ไม่ยอมสึกเนี่ยตำรวจมองยังไง
อืมผมไม่มีหน้าที่ตรงนี้สมัติพุทธแต่ต้องรู้อะไรดีกว่าผม
แสดงว่าสำนักพุทธเนี่ยมันปกปิด
ผมไม่รู้ แต่ผมได้หลักฐานมาอย่างนี้
ว่าสำนักพุทธไม่ให้ความร่วมมือ
ไม่ใช่
เข้าข้างกับพระประยูร
ได้ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปว่าอย่างนั้นผมว่าสำนักพุทธเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ดีๆเยอะ ส่วนเจ้าหน้าที่บางส่วนที่ไปเอื้อกันเนี่ยก็ก็มีสำนักพุทธไม่ได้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 ว่าทำอะไรไม่ดีนะแต่ผมบอกว่า หัวหน้า หรือบางหน่วยบางหน่วยงาน ที่ไม่มีความรับผิดชอบ นะที่ไม่มีความรับผิดชอบ ปล่อยให้ ผู้กระทำผิดพระเนี่ยก็ลอยนวลอยู่ หลายวัดมันมีรู้ว่ามีปัญหามีความเสื่อมเสีย ก็สอบก็จบไปหมดเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปเอาเรื่องที่เขาสอบจบๆเนี้ย มามาปัดฝุ่นใหม่แล้วทำใหม่ นะครับ นะมาทำใหม่ เพราะฉะนั้น ท่านรู้ไว้เลยว่าใครที่เคยมี ปัญหาแล้วจบไปโดยที่มีการช่วยเหลือกันเดี๋ยวจะปัดฝุ่นหมด
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์